It's the motherfucking D O double G.
สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้ที่เคปทาวน์นะคะ หมอกลงเยอะมาก จนมองอะไรแทบไม่เห็นเลยค่ะ แต่นักท่องเที่ยวอย่างเราก็บ่ยั่นนะคะ เราก็ยังไปเที่ยวต่อกันได้ค่ะ วันนี้เราจะไปที่ Table Mountain หรือว่าภูเขาโต๊ะที่เราเห็นใน vlog ที่แล้วนั่นเอง ดูหมอกสิเยอะมากๆ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าวิธีที่เราจะขึ้นไปบน Table Mountain ได้เนี่ย เราก็ต้องขึ้นกระเช้าหรือว่า cable car ไปนั่นเองนะคะ ซึ่ง Table Mountain หรือว่าภูเขาโต๊ะของเราเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติยุคใหม่นะคะ หรือว่า New Seven Wonder of Nature นั่นเอง เห็นมือนิ่งใช่ปะ ขาสั่นอยู่ งึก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 เลยสูงมาก แล้วนี่ก็คือ ด้านบนสุดของ Table Mountain นั่นเองนะคะ ข้างบนก็จะมีร้านอาหาร มีห้องน้ำ แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกนะคะ นี่ก็คือจากด้านบนนะคะ มองอะไรไม่เห็นเลย หมอกลงหนักมากนะคะ เช้าวันนี้ และเจ้าสองตัวนี้นะคะก็คือเจ้าแดซซี่ค่ะ เขาอาจจะดูเหมือนตัวนาคหรือว่าตัว badger หรืออะไรพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สปีชีส์อ่ะใกล้เคียงกับช้างของแอฟริกามากที่สุดค่ะ สุดยอดเลยเนาะ ตอนรู้ก็แบบฮะเอาอะไรมาช้างไอ้หนุ่ม และด้วยความเป็นภูเขาโต๊ะนะคะ ด้านบนของเขาก็จะเรียบๆแบบนี้เลย สวยมากเดินสบายด้วยนะคะ เราใช้เวลาอยู่บนนั้นกันสักพักหนึ่งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมาก็สูงอยู่ดีเออขาสั่นแต่ว่าสวยมากนะคะภูเขาเขาสวยมากจริง แล้วเราก็ไปต่อกันค่ะ ต่อไปเราจะไปที่ Hout Bay นะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ของชาวประมงที่จอดเรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราจะเห็นเป็นเรือจอดอยู่เยอะมากนะคะ ทั้งเรือประมงเรือใบเรือท่องเที่ยวนะคะ และนี่ก็คือร้านขายของ พื้นเมืองนะคะ เออ ซึ่งเราก็จะสามารถหาซื้อของพื้นเมืองได้ที่นี่สามารถต่อราคาได้นะคะ และเราก็จะได้นั่งเรือไปหาน้องๆกันค่ะ เราจะขึ้นเรือไปที่เกาะที่ชื่อว่า Seal Island นะคะ หรือว่าเกาะแมวน้ำนั่นเองนะคะ แดดเขาดีมากจริงๆ แต่ว่าถามว่าร้อนไหม ก็ร้อนนะคะ แต่ด้วยความที่อากาศเย็น ก็เลยรู้สึกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่สวยมากดูสิ ดูไปเรื่อยๆนะ เพลินตามากเลย และที่เห็นลอยๆตรงนี้นะคะ ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะสาลายเหรอ ดูไปดูมาเฮ้ยน้องขยับได้ จริงๆแล้วน้องก็คือแมวน้ำค่ะ เราเห็นอย่างนี้แสดงว่าเราใกล้จะถึงเกาะแมวน้ำแล้ว และนี่ก็คือเกาะแมวน้ำค่ะ เห็นแล้วขนลุกมาก น้องๆอยู่กันเต็มเลย เป็นสีดำๆจุด จุดๆๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าใครไปอยากจะให้แนะนำเอาเลนส์ซูมมาด้วยนะ จะได้เห็นน้องๆแบบใกล้ๆเลย เพราะว่าเรือเขาจะไม่เข้าไปใกล้มากค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนนะคะ เพราะว่ามีน้องหลายคนเหมือนกันที่ว่ายน้ำเล่นอยู่รอบๆเกาะนะคะ แล้วพอลงเรือมาก็จะมีนักแสดงแบบนี้นะคะ มา entertain พวกเราด้วย แล้วก็สามารถให้ทิปได้ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือ Wharfside Grill นะคะ เป็นร้านอาหารกลางวันที่เราจะมากินกันวันนี้อร่อยมาก เราให้เยอะแบบเยอะจนรู้สึกผิดว่าแบบนี้คือทั้งทะเลเลยหรือเปล่า ซุปกุ้งเขาเหนียวแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ไม่รู้ใส่อะไรบ้าง ขนมเขาก็ดีบราวนี่ เห็นเราอยากกิน <sighs> กล้องไม่ค่อยโฟกัส แต่ว่าใจเรารักเธอเสมอนะคะ และนี่ก็คือโบคาร์ฟนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เมื่อก่อนนะคะ จะเป็นชาวมาเลที่โดน มาเป็นทาสที่นี่นะคะ มาเป็น แรงงานที่นี่อยู่นะคะ ก็เหตุผลที่เขา ทาสีบ้านมันสีสันสดใสมากๆเลยก็คือเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นแรงงานเนาะเขาแบบว่าเลยไม่ได้รับการอนุญาตให้ทาสีบ้านเป็นสีๆนะคะ ได้แค่สีขาวเท่านั้น แต่พอเขาได้รับการปลดปล่อยปุ๊บ เขาก็แบบได้ ฉันปลดปล่อยแล้ว ก็เลยทาสีบ้านเป็นสีสันสดใสระยิบระยับแบบนี้ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ เป็นการแบบว่าบอกว่าฉันปลดแอกแล้วจากการเป็นทาสนะคะ ก็เป็นสิ่งเชิงสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลยนะโฮคุว่า แล้วหัวหน้าทัวร์นะคะ ก็พาเรามาปล่อยในที่ที่เราอยากมาที่สุดนะคะ คือที่ช้อปปิ้งนั่นเอง Victoria Wharf นะคะ เป็นห้างที่เป็นห้างแนวนอนนะคะ มีแค่สองชั้นเท่านั้น แต่ใหญ่มากทุกคน เดินไปยังไงก็ไม่รอบสักทีนะคะ แล้วรอบๆนะคะ ก็เป็นท่าเรือที่ชื่อว่า วี แอนด์ เอ Waterfront นะคะ เอ๊ะตะกี้พูดไม่ชัดปะ วี แอนด์ เอ Waterfront เออ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่จอดเรือต่างๆอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งน้ำก็สวยมากทุกที่เลยดูสะอาดมาก แล้วยิ่งมันกระทบกับแสงแดดนะ ระยิบระยับมาก แล้วรอบๆก็จะมีอะไรให้เราดูให้เราถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีลานให้แบบว่าคนมาแสดงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรี มีการแบบยืนนิ่งๆให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูว่าการแสดงเป็นยังไง เออ เออ เอา เอาดิ เออ โยโย สุดยอดโฮคุชอบมากเลย แล้วพอดูจบนะคะ เราก็มาลงเรือกันเพราะว่าเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ก็จินตนาการนะว่าโอ๊ยมันต้องสวยแน่นอนเลย แต่ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนั้นคืออะไรคะ ไกลลิบๆตรงนั้นที่เป็นเหมือนวอลมาเรียนะคะ มันก็คือ กำแพงหมอกค่ะทุกคน มองไม่เห็นเลยเลยค่ะ สรุปพระอาทิตย์ตกก็ไม่เห็นนะคะ เห็นแต่พระจันทร์อยู่ลิบๆไกลมากตรงนู้นนะคะ สรุปไม่เห็นเลยค่ะ จบ ไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้เราจบกันที่อาหารจีนนะคะจำชื่อร้านไม่ได้ เพราะว่าแสงไฟจ้าเหลือเกิน เอ่อ แต่ว่าอาหารอร่อยมากค่ะจำได้ว่าข้าวผัดคือดี ผัดผักคือดีนะคะ คิดถึงอาหารไทยมากนะตอนนั้น เป็นยังไงบ้างคะกับ vlog ที่สี่ของแอฟริกาใต้ของโฮคุเอ้ย จุใจกันละสิ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เรายังมีต่ออีก เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตาม vlog ของโฮคุต่อไปด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ภาพสวยๆแบบนี้ยังมีให้ชมอีกมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ